สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันอีกครั้งนะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนกันบ้างไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วคะที่เรามาเจอกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะที่เรามาเจอกัน เนื้อหาหรือว่าเป้าหมายหลักๆ ในคลิปนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือ talking about school and transport นะคะ ก็คือการพูดคุยเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ แล้วก็พาหนะในการเดินทางมาโรงเรียนต่างๆค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ เราไปทบทวนเนื้อหาจากคลิปที่แล้วกันค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปเลยนะคะ หนังสือเรียนก็คือเล่มนี้นะคะ Smile 5 Smile 5 นะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 5 เลยนะคะ เพื่อทบทวนคำศัพท์กันนะ unit นี้ก็ยังอยู่ใน unit เดิมนะคะ เราเรียกว่า unit 1 ชื่อของ unit 1 ก็คือ at school at school ในแต่ละ unit นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 บทนะ ก็คือ lesson 1 กับ lesson 2 นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ lesson 2 แต่ก่อนที่เราจะเรียนกันใน lesson 2 นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ใน lesson 1 กันก่อนค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนฟังในคลิปวิดีโอที่ครูจะเปิดให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ชี้แล้วก็อ่านตามในคลิปด้วยนะคะ ตั้งใจฟังกันนะคะเด็กๆ
Smile 5, Unit 1, At School.
Student's Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Assembly. Uniform. Playtime. History. Geography. IT. Office.
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้อ่านตามกันในคลิปไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ในแต่ละบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อใช้เรียนในบทเรียนต่อๆไปนะคะ หลังจากเราทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนที่หน้าที่ 8 นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 8 เลย หนังสือเรียนหน้าที่ 8 ก็คือ lesson 2 หรือว่าบทที่ 2 นั่นเองค่ะนะ exercise ที่ 1 ค่ะ บอกว่า listen, point and repeat ให้นักเรียนฟังชี้ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ แล้วก็อ่านคำศัพท์ตามคลิปที่ครูจะเปิดให้นักเรียนฟังต่อไปนี้นะคะ ตั้งใจฟังและอ่านตามกันนะคะ
Student's Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Coat. Put on. Finish. By car. By bus. By train.
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนได้อ่านตามกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันทีละคำนะคะ ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังแล้วก็นักเรียนอ่านตามครูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ คำแรกอ่านว่า coat coat คำแรกแปลว่าอะไรคะนักเรียน coat แปลว่าเสื้อคลุมนะคะ หรือว่าเราเรียกทับศัพท์ว่าเสื้อโค้ทนะคะ เสื้อโค้ทจะอยู่เวลาที่เราใส่จะอยู่ด้านนอกสุดนะคะ คลุมทับชุดอีกชุดหนึ่งค่ะที่เราใส่อยู่ด้านในนะคะคำที่สองค่ะคำว่า put on put on คำนี้แปลว่าอะไรคะ put on แปลว่าสวมใส่นะคะคำที่สามค่ะ finish finish คำว่า finish แปลว่าเสร็จสิ้นนะคะหรือว่าเลิก ในที่นี้หมายถึงเลิกเรียนแล้วนะคะ เราเรียกว่า finish นะคะ ต่อไปคำศัพท์คำที่สี่ค่ะ by car by car by car แปลว่า ด้วยรถยนต์นะคะ by แปลว่า ด้วยหรือว่าโดยนะคะ ต่อไปค่ะคำศัพท์คำที่ 5 ค่ะ by bus by bus แปลว่าด้วยรถบัสหรือว่ารถประจำทางนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ by train by train By train ก็แปลว่าด้วยรถไฟนะคะ นี่คือคำศัพท์หลักๆนะคะใน exercise ที่ 1 ที่เราจะเรียนกันในต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน exercise ที่ 2 กันนะคะ ว่าให้ทำอะไรกัน exercise ที่ 2 นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 8 เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันนะคะว่า exercise ที่ 2 ในหน้าที่ 8 คืออะไร โจทย์บอกว่า How do they go to school? Listen and match นะคะ โจทย์ถามว่าพวกเขาไปโรงเรียนอย่างไร ให้ฟังแล้วก็จับคู่กันนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังกันนะคะ และให้นักเรียนจับคู่กันนะคะว่า คนในแต่ละคน เขาเดินทางไปโรงเรียนกันอย่างไรนะคะ เรียงกันไปเลยนะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ค่ะ นักเรียนตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ แล้วก็ขีดเส้นจับคู่กันเลยนะคะ ด้วยดินสอค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
Student's Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 2. How do they go to school? Listen and match. 1. Jack goes to school by car. 2. Paul goes by bicycle. 3. Kathy goes by bus. 4. Jane walks to school. 5. Mike goes by train.
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนฟังทันกันไหมคะ จับคู่กันเลยนะคะว่าแต่ละคนเดินทางไปโรงเรียนกันอย่างไรนะคะ ลากเส้นจับคู่กันเลยนะ และเดี๋ยวเราไปฟังไปดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะนักเรียนลากเส้นจับคู่กันถูกต้องไหมคะ ถ้ายังไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนลบให้สะอาดแล้วลากเส้นจับคู่กันใหม่นะคะ เรามาดูที่คนแรกกันค่ะ คนแรกชื่ออะไรคะนักเรียน คนแรกชื่อ Jack go to school by car แจ็คไปโรงเรียนด้วยรถยนต์ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คนที่สองชื่อ Paul goes by bicycle Paul ไปโรงเรียนด้วยจักรยานใช่ไหมคะ bicycle แปลว่าจักรยานนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ Kathy goes by bus. แคที่ไปด้วยรถบัสนะคะ ถ้าดูจากภาพรถบัสคันนี้เราเรียกว่า school bus school bus ก็คือรถโรงเรียนนะคะ รถบัสโรงเรียน ต่อไปคนที่ 4 ค่ะ Jane walks to school. เจนเดินทางไปโรงเรียนอย่างไรคะ เจนเดินไปโรงเรียนใช่ไหมคะ และคนสุดท้ายค่ะ Mike goes by train. ไมค์เดินทางด้วยรถไฟใช่ไหมคะ หลังจากที่นักเรียนลากเส้นจับคู่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนเปิดในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 8 นะคะ หน้าที่ 8 เราทำข้อเดียวนะ ก็คือข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูรูปภาพนะ ดูรูปภาพแล้วก็นำคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนไปเนี่ยเติมลงในตารางให้ถูกต้องเลยนะคะ นำคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนไป ใน lesson 2 เติมลงไปให้ถูกต้องในตารางนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่ 2 ยังไม่ต้องทำค่ะ ค่อยมาทำตอนเปิดเทอมนะคะในห้องเรียนค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนส่งแบบฝึกหัด หรือว่ารูปภาพในขณะที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือว่ากำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษของครูปุ๊อยู่เนี่ยในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊นะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษป.5 นะคะ นักเรียนไลน์มาสอบถามครูปุ๊ได้เลยค่ะ ในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ